สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมสืบพงศ์อมตะพระเครื่องวันนี้เป็น EP ที่ 210 นะครับ ประจำวันที่ 8 เดือนธันวาคม 2568 นะครับ ก็สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับพี่วันนี้นะครับผมวันนี้เหมือนเดิมครับ 200 บาททุกรายการ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ปิด 5 องค์ขึ้นไปส่งฟรีนะครับ ถ้าปิดไม่ถึง 5 องค์ขออนุญาตบวกค่าส่ง 50 บาทนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร 0928300049 หรือแอดไลน์ OUM 7146 นะครับ หรือสามารถสแกน QR Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผม 200 บาททุกรายการนะครับวันนี้มีพิเศษ 3 รายการนะครับ พี่เป็นเหรียญอาเสมา 8 รอบหลวงปู่ทิมเนื้อเงิน ได้มา 3 เหรียญนะครับพี่นี่ครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับพี่เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ด้านหลังต่อโค้ดศาลา ปี 18 นะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อเงินเสมา 8 รอบหลวงปู่ทิมลงยา รายการที่ 1นะครับพี่เอา 3,500 บาทครับเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะครับนี่ครับอีก 1 เหรียญได้มา 3 เหรียญนะพี่นะ เป็นเหรียญเนื้อเงินทั้ง 3 เหรียญเลยนะครับ เสมา 8 รอบหลวงปู่ทิมองค์นี้ ต่อโค้ด 2 โค้ดนะครับ นี่ครับต่อโค้ดหยดน้ำตรงมุมนี้กับมุมนี้นะครับพี่นี่ครับด้านหลังนูนออกมาเลย 2 จุดนะครับนี่ซ้ายขวา 3,500 บาทเท่ากันครับ รายการที่ 2 รายการต่อไปรายการที่ 3 นี่ครับ ถ้าพี่ท่านใดสนใจนี่อยากปิด 3 เหรียญนี่ต่อรองกันได้นะครับ องค์นี้เขียนว่ากรรมการด้วยนะครับ ด้านหลัง นี่ครับ เนื้อเงินทั้ง 3 เหรียญเลยนะครับ พี่ลงยาสวยๆเลยนะครับ เนื้อพิเศษหายากน่าเก็บนะพี่นะ 3,500 บาทนะครับผมสวยงามเลย เสมา 8 รอบหลวงปู่ทิม รายการที่ 3 นะครับต่อไปรายการที่ 4 ต่อจากนี้นะครับ 200 บาททุกรายการ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะครับพี่ รายการที่ 4 นะครับ ต่อจากนี้ 200 บาททุกรายการนะครับ ปิด 5 องค์ส่งฟรีนะครับ ปิดไม่ถึง 5 องค์ขออนุญาตบวกค่าส่ง 50 บาทนะครับ รายการต่อไปรายการที่ 5 นะครับ หลวงพ่อเงินกุท่ามาไฟ รายการที่5นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่6รายการที่6อันนี้เป็นหลวงพ่อพิงค์นะครับเป็นเตารีดนะครับเตารีดหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โกงธนู ลพบุรีปี05นะครับผมรายการที่6นะครับ รายการต่อไปรายการที่7อันนี้เป็นน่าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะครับพี่ รายการที่7นะครับ โอ้ยหลวงปู่ผางครับพี่ขออภัยครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ผางรายการที่7นะครับวัดอุดมคงคาคีรีเขตรายการต่อไปรายการที่8เป็นพระกิ่ง รายการที่8นะครับพระกิ่งด้านหลังเขียนล5ปวเรศนะครับ ใต้ฐานมีรอยจาน รายการต่อไปนะครับรายการที่9ไม่ทราบที่นะครับพี่เป็นเนื้อโลหะรายการที่9เก่านะครับ มีความเก่า รายการต่อไปนะครับรายการที่10นะครับรายการที่10นะครับพระกิ่ง ต่อจากนี้นะครับ200 บาททุกรายการเลยนะครับพี่ รายการที่10นะครับเขย่าเสียงกิ่งดังนะครับเขย่าเสียงกิ่งดังรายการที่10รายการต่อไปรายการที่11ไม่ทราบที่นะครับไม่ทราบที่ รายการที่11นะครับผม รายการต่อไปนะครับรายการที่12นี่ครับเดี๋ยวมาชมเหรียญกันบ้าง รายการที่12นะครับเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิมรายการที่12วัดละหารไร่ระยองนะครับเนื้ออันปากา รายการต่อไปรายการที่13นะครับเป็นเหรียญแปะลงสีวัดศาลเจ้ารุ่นหนึ่ง ปี19นะครับรายการที่13รายการต่อไปรายการที่14นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม รายการที่14นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นสุดท้ายปี18รายการต่อไปนะครับ รายการที่15เป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิม ปี18เนื้ออันปากา รายการที่15 รายการต่อไปนะครับรายการที่16รายการที่16นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับเหรียญหลวงพ่อทองสุข ด้านหลังเป็นพระพุทธโสธรนะครับเป็นหลวงพ่อโสธรรายการที่16รายการต่อไปรายการที่17เป็นเหรียญปลาตะเพียนคู่หลวงพ่อจงนะครับ รายการที่17รายการต่อไปนะครับรายการที่18เป็นเหรียญ มงคลถาวรนะครับรายการที่18สภาพสึกผ่านการใช้ เหรียญมงคลถาวร รายการต่อไปรายการที่19นะครับ พระครูแขกวัดบางปานะครับ ปี 2500 นะครับรายการที่19นี่คล้ายๆหลวงพ่อลุ่งเลยนะครับ รายการต่อไปรายการที่20เหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว รายการที่20นะครับเหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว รายการต่อไปรายการที่21จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรายการที่21รายการต่อไปนะครับรายการที่22นะครับเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโก นะครับรายการที่22ด้านหลังเป็น ที่หมอนรองด้านหลังนะพี่นะเขียนว่าสุสานไตรลักษณ์ลำปางปี18นะครับ รายการที่22นะครับผม รายการต่อไปรายการที่23รูปหล่อหลวงพ่อเงิน รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรายการที่23รายการต่อไปรายการที่24นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะครับรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายรายการที่24รายการต่อไปนะครับรายการที่25รายการที่25นะครับอันนี้ไม่ทราบที่นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นเกจิท่านใดนะครับผมรายการที่25รายการต่อไปรายการที่26นะครับเป็นพระชัยองค์เล็กนะครับ รายการที่26นะครับผม รายการต่อไปรายการที่27นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินอีก1องค์ รายการที่27นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่28อันนี้เป็นรูปหล่อไม่ทราบว่าเป็นเกจิท่านใดนะครับโอ้โหเนื้อนี่เก่ามันมากนะครับพี่ รายการที่28นะครับใต้ฐานเป็นรอยตะไบ รายการต่อไปรายการที่29หลวงพ่อเงินกุท่ามะไฟ รายการที่29นะครับหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินกุท่ามะไฟ รายการต่อไปนะครับรายการที่30เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับด้านหลังเป็นเข็มกัด รายการที่30รายการต่อไปนะครับรายการที่31นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว รายการที่31นะครับ รายการต่อไปรายการที่32นะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเนื้ออัลปาก้า รายการที่32รายการต่อไปรายการที่33นะครับเป็นเหรียญ วัดพนัญเชิง วัดพนัญเชิงกรุงเก่าปี17นะครับ พระนครศรีอยุธยารายการที่33รายการต่อไปรายการที่34หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามรุ่น2นะครับ ห่วงเชื่อม รายการที่34นะครับผม รายการต่อไปรายการที่35เป็นเหรียญหลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับรายการที่35ปี2543นะครับ รายการต่อไปรายการที่36นะครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเหรียญหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามหลังยันหนุมานปี21นะครับรายการที่36รายการต่อไปรายการที่37เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี14นะครับ รายการที่37นะครับผม ลาภผลพูนทวีนะครับ รายการต่อไปรายการที่38เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ด้านหลังเป็น หลวงพ่อพัด นะครับรายการที่38รายการต่อไปรายการที่39นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราช รายการที่39นะครับด้านหลังเป็นพระนเรศวรมหาราช รายการต่อไปรายการที่40นะครับรายการที่40เป็นเหรียญพระครูธรรมศาสตร์พระครูวิทูลปี2470นะครับ เนื้ออัลปาก้ารายการที่40รายการต่อไปนะครับรายการที่41รายการที่41นะครับเป็น ฤาษีนะครับผม ไม่ทราบกุไม่ทราบที่นะครับรายการที่41รายการต่อไปรายการที่42พระปิดตา ไม่ทราบที่ รายการที่42นะครับ รายการต่อไปรายการที่43เป็นพระหลวงพ่อในกุฏินะครับ รายการที่43รายการต่อไปรายการที่44นะครับเป็นพระอุปคุต รายการที่44นะครับผม รายการต่อไปรายการที่45ไม่ทราบว่าเป็นเกจิท่านใด รายการที่45นะครับ รายการต่อไปรายการที่46นะครับเป็นหล่อโบราณไม่ทราบที่ รายการที่46นะครับรายการต่อไปรายการที่47นะครับ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มเนื้อโลหะ รายการที่47นะครับผมรายการต่อไปรายการที่48นะครับเป็นพระกิ่ง อันนี้เป็นพระกิ่ง กิ่งเฉลิมพลนะครับหลวงปู่ทวด รายการที่47นะครับผม เขย่าเสียงกิ่งดังนะครับเขย่าเสียงกิ่งดัง รายการต่อไปนะครับราย2468รายการที่48นะครับรายการนี้ขออภัยนะครับ2468รายการที่48รายการต่อไปรายการที่49 รายการที่49อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินหน้าแก่นะครับรายการที่49เป็นหล่อโบราณองค์ใหญ่ๆ รายการต่อไปนะครับรายการที่50นะครับหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นนะครับ รายการที่50นะครับหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็น เขย่าไม่มีกิ่งนะพี่นะ รายการที่50นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่51นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับปี18รายการที่51รายการต่อไปรายการที่52นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อทบ รายการที่52หลวงพ่อทาขออภัยครับหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับ รายการที่52รายการต่อไปรายการที่53นะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อตนหลวงนะครับ พระเจ้าตนหลวงปี12รายการที่53รายการต่อไปรายการที่54เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับปิดทอง ด้านหลังมีรอยจานรายการที่54นะครับ รายการต่อไปรายการที่55นะครับเป็นหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่ายืนเต็มองค์นะครับ ที่ระลึกสร้างศาลหลักเมืองชัยนาทนะครับปี2521นะครับรายการที่55รายการต่อไปรายการที่56เสมา8รอบหลวงปู่ทิม รายการที่56ตอกโค้ดตรงสังคติด้วยนะครับรายการต่อไปรายการที่57นะครับเหรียญสร้างบารมีหลวงพ่อคูณปี18เนื้ออันปากา ปี19ขออภัยครับ รายการที่57นะครับมีความสึกนะพี่นะนี่ครับ รายการต่อไปรายการที่58นะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นอาร์มหลวงพ่อเดิมอันนี้ไม่ลงยานะครับ รายการที่58นะครับไม่ลงยาปกตินี่เห็นจะเป็นลงยาลายธงชาติ นะครับ รายการต่อไปรายการที่59นะครับเป็นครูบาศรีวิชัย2482ปี17นะครับปี17 เป็นรุ่นพิเศษนะครับนี่ครับด้านหลังเขียนตรงด้านใต้ว่ารุ่นพิเศษนะครับปี 17 นะครับไม่ใช่ 2482 นะครับรายการที่ 59 รายการต่อไปรายการที่ 60 นะครับเป็นเหรียญร5จุฬาลงกรณ์นะครับขอบหนาๆแบบนี้ด้านหลังเป็นทรงช้างปราบห่อ รายการที่ 60 นะครับผม รายการต่อไปนะครับรายการที่ 61 นะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงิน รายการที่ 61 นะครับผมรายการนี้รายการสุดท้ายนะพี่นะนะครับผมรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับ61 รายการนะครับวันนี้ 61 รายการมีนอกเหนือราคา 3 รายการแรกนะครับที่เป็นเหรียญเสมา 8 รอบเนื้อเงินนะครับที่เหลือก็200 บาททุกรายการนะครับพี่ปิด 5 องค์ขึ้นไปส่งฟรีนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนปิดไม่ถึง 5 องค์ผมขออนุญาตบวกค่าส่ง 50 บาทนะพี่นะถ้าเกิดว่าปิด 5 องค์ขึ้นไปนะครับผมจัดส่งฟรีให้นะครับผม200 บาททุกรายการสนใจติดต่อเบอร์โทร 0928300049 หรือแอดไลน์ OUM7146 นะครับหรือสามารถสแกน QR Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับขอบพระคุณครับ